มาแกะ เศษที่เหลือของ โอเดนย่า วันนี้จะมีโอ้โหกล่องนี้บุบบิบบูบี้เลยอะ ดูดิยู่ยี่เลย แต่ไม่รู้ว่ามันไปปนอยู่กับอันที่ออกไปแล้ว ของ คลิปก่อนหรือเปล่านะ ลุ้นเอาแล้วกัน เผื่อจะได้ SSR กับเขาบ้าง มา แกะตอนนี้ของในมือไม่มีอะไรแกะแล้วครับเพราะว่า เหลือก็เป็นพวกการ์ดโปเกมอนที่ไม่ได้แกะถ้าเป็น รอล็อตชุดใหม่เลย อาจจะ มัน pre-order กันแล้วนี่ <coughs> เดี๋ยวดูก่อน น่าจะเป็นชุดอะไรอ๋อแต่มันมีการ์ดมันมี promo ไงของ B2S นะครับอาจจะต้องไปซื้อเพราะว่าจะได้3ซองได้ promo อันหนึ่งถ้ายกกล่องก็เดี๋ยวผมไปซื้อที่ B2S จะได้ไปลุ้นการ์ด promo มันมีเก็กโคกะอาจจะพอมีราคา เป็น EX ได้เป็นการ์ด R หรือไง R หรือ RR อะไรนี่แหละ R มั้งน่าจะเป็นการ์ด RR ดิ ก็เลย เดี๋ยวจะลองไปสอดดู เดี๋ยวเดือนพฤศจิไปญี่ปุ่นนะครับว่าไปเที่ยว เดี๋ยวอาจจะซื้ออะไรครับ <laughs> ยังคิดไม่ออกกัน เราก็เลยไวซะแล้วดูเผื่อมีอะไรใครแนะนำอะไร มาก็ได้นะเผื่อ เอามาเปิดเล่นที่ กลับมาเมืองไทยค่อยเปิดแต่อีกนานครับอีกหลายเดือนเราจะไปพฤศจิครับต้นพฤศจิ แกะอันนี้ก่อนดีกว่า ป่านนั้นอาจจะ รายการทองพวกแคมปัสน่าจะออกแล้วมั้ง ถ้าเขาบอกว่าตุลานะ ตอนนี้สินค้าก็ยังไม่ลง เซเว่นอยู่ดี ต้องกรีดนะฮะ อันนี้ก็เก็บไปพวกนี้ไปก่อนแล้วกันเก็บเศษ เดี๋ยวอาจจะต้องไปซื้อเพิ่ม อันนี้จำไม่ได้มันมาซื้อมาจากสาขาไหน นานอยู่ อุ้ย แต่มันมีเศษ5ไงแล้วมัน ดันทะลึ่งออก NS ไปแล้วหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด ก็เลยไม่รู้ไอ้4อันเนี้ยจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวจะมี SSR ใบเล็กนะเป็นใบเล็ก Another Dimension เป็นไอ้ Gemini ที่เขาขายกันอยู่ตอนนี้ ราคาน่าอยู่ประมาณ เห็น 8,000 8,500 มีคนรับอยู่ เขาเปิดประมูลที่ 8,000 น่าจะประมาณนั้น จะได้สักใบไหมเนี่ย เจมินี่ SSR มา โอ้โถเอสคูล่า IO ลุ้นใบเล็กก่อนเลยเผื่อจะได้ใบทอง แดงมาเชีย เอาอะไรมาวิบวับ <laughs> โดโก กลายเป็นโรชิ ท่านอาจารย์โรชิ เป็นซิกนัทคลอสอ้าว ได้ อันนี้เป็นเม็ดเม็ดนี่น่าจะเป็น RR ป่ะ นะฮะ อ้าว ได้รูปหมู่คณะมาหนึ่งใบ <coughs> มา ได้ RR แล้วกัน ถ้า R จะเป็นกาแล็กซี่โรชิโอ้โห ซ้ำได้หนึ่งใบละโอ้ การ์ดแคมปัสติดมือมา ตอนนี้ก็ทยอย ซื้อแคมปัสน้อยหน่อย เพราะว่า มันเดี๋ยวทองออกแล้วจะได้เก็บตังค์ไว้ลุย การ์ดทองกันเลยอันนี้สวยอยู่นะ บลอนเซนของเรา กรีดขาดแล้วเนี่ยมาดู big card ว่าจะได้หรือเปล่า หรือว่ามันออกไปแล้ว หรือว่าจะได้สองใบ เป็นไปได้หมดนะฮะ โอ้โห ธรรมดาล้วน การ์ดเอ็น ไม่วิบไม่วับ ไม่แวบ กรีดไม่ขาด เห็นมีแพ็คที่มันเป็นการ์ดงองอย่นย่นกันนะ โอ้โห เอ้า โอ้โห อะไรเนี่ย ซ้ำกันแบบนี้ดู โอ้โห สุดยอด ครบอย่างเหอะการ์ดเอ็นน่ะ ใบใหญ่อะ ใส่มันออกไปแล้วเออไม่ใช่ อาริเอสมูกับทอรัสอันเดบารัน โอ้โห สตีลเซนสงสัยไม่ได้ น่าจะออกไปแล้ว เป็น NS นะฮะ Cancer Desmas โอ้ยว่าแล้วสัจจิทาเลียสไม่ได้นะฮะ มันออกไปแล้ว ซื้อมาห้าห่อ ได้ใบจิ๋วใบเดียวนะ โอ้โห เอียงเลย ว้า